มาดวลกับข้า ห้า สอง
Onslaught.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เล่นฟอเรน 1-1 กับ Maloch นะครับผม อันนี้เป็นเพื่อนของผมเองที่จะมาทดสอบฟอเรนว่าแพทนี้ฟอเรนมันแพ้ Maloch จริงหรือเปล่านะครับผม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ก็เข้าไปรับชมคลิปต่อกันเลยนะครับผมเพราะว่า ผมอัด
ยกจ้วงแทง
จอในเกมแล้วผมก็เลยมาอัดเสียงทีหลังผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมอัดอยู่โรงเรียนซึ่งเน็ตก็ไม่ค่อยดีดูดิ ปิงส้มเลย ขออภัยด้วยนะครับผมนะเข้าไปดูในเกมกันเลย ไป
สอง ว้าว อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก สอง ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว เชื่อ ห้า ส บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ สอง มาดวลกับข้า ลุยแล้วนะ
First blood!
ลาก่อน มาเริ่มเต้นรำกัน ลุยแล้วนะ แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ขอให้โชคเข้าข้างข้า ฮ่า ฮ่า มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
You have defeated an enemy!
ขอให้โชคเข้าข้างข้า สอง
Your team has destroyed a tower.
เก้าทิพยกจ้วงแทง ขอให้โชคเข้าข้างข้า สอง เออ เฮ้ ฮ่า สอง เชื่อ ฮ่าสอง
Ultimate!
สอง เก้าทิพยกจ้วงแทง ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ขอให้โชคเข้าข้าง สอง บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ สอง เก้าคิดยกจ้วงแทง ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน ว้าว มาดวลกับข้า ห้า สอง
Onslaught.
สอง แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ว้าว บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง อย่าทำให้เสียบรรยากาศที่รัก
ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย